เกือบจบแล้วเสกโพสต์เฟซบุ๊กเลิกเล่น 5 วันงดหยาบคายลงครึ่งหนึ่งลั่นวันที่ 7 เดือน 7 ปีหน้าลาบวชด้านเมียดราม่าน้ำตาแทบไหลโพสต์เฟซบุ๊กขาดพลังไร้เรี่ยวแรงจะเดินถึงเขาไม่สนใจแต่ยังไงก็จะรอ
ตำรวจล่อซื้อรวบสองสาวอุดรค้าประเวณีผ่านแชทไลน์สารภาพทำมาแล้วหลายครั้งมีสาวประเภท2เป็นแม่เล้าหักค่านายหน้าครั้งละ500 บาทพร้อมขยายผลออกหมายจับนายหน้าจัดหาหญิงสาวค้ากามต่อไป
เงิบเลยแฟนเพจดูเร็กซ์โพสต์ภาพหวังเรียกคอมเมนต์สุดท้ายโดนด่าหลังเพจดูเร็กโพสต์ 28% ของผู้หญิงขัดขืนแต่สุดท้ายก็ยอมงานนี้เจอชาวโซเชียลบุกถล่มยับถามกลับหรือเพจอยากส่งเสริมการข่มขืนด้านแอดมินขอโทษแค่สื่อสารผิดพลาดก่อนลบโพสต์ทิ้งแต่ยังโดนตามด่าไม่เลิก
ฮือฮาพบเด็กสองพี่น้องเมืองนครมีตาเพชรเป็นสีฟ้าประกายแถมเห็นชัดในที่มืดแม่พาไปพบจักษุแพทย์ยันสายตาเด็กปกติแต่ยังหวั่นกลัวเป็นอันตรายในอนาคตวอนผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
โลกออนไลน์แห่ชมและแชร์ว่อนคลิปเมลิสานครชัยแอร์กล่าวต้อนรับด้วยวาจาไพเราะราวกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคาดช่วยยกภาพลักษณ์การบริการรถทัวร์ให้ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอมรแต้อุดมกุล
ผมรณชาติบุตรแสนคม
พบกับเราสองคนในรายการไม่ตกขบวนค่ะวันนี้มาแล้วมาพร้อมกับสายฝนนะคะไม่รู้จะซาไปหรือยัง
ไม่ตกขบวน โอ้โหยังหนักอยู่นะฮะ
นะคะ หลายๆที่นี่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นหวัดไปแล้วเสียงหายไปแล้วใช่ไหมครับคุณกาวาว
ใช่ค่ะ เสียงไม่ค่อยจะมีเลย
เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่พอถึงพลังพอถึงรายการต้องเรียกพลังกันหน่อย
ต้องค่ะต้องมีคนดูเยอะๆมากดไลค์เพจของเรานะคะไม่ตกขบวนแล้วก็จะมีพลังขึ้นมาทันทีนะคะ
โอ้โห ใช่ โอ้โหนี่ขนาดป่วยยังไงเนี่ยนะฮะพอถึงช่วงรายการปุ๊บ alert ขึ้นมา
ถูกต้อง5 4 3 2
เข้าหน้าโอ้โหนี่วิญญาณนักแสดงนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
สุดยอด ใช่ เจ๋งมากๆเลย
The show must go on
ใช่ค่ะโอ้โห
ขอกำลังใจให้ด้วย
ถูกต้องนะคะ
นี่วอร์มเสียงขนาดนี้พูดถึงนครชัยแอร์เมื่อกี้ไงเคยใช้บริการเคยขึ้น
เยอะไป จ้า เคยใช่ไหม
ประทับใจบริการเขาพนักงานเนี่ย
พี่ก็เคยนะ
วาจาสุภาพไพเราะ
แล้วดูคลิปนี่คุณเมลิสานี่
นางฟ้าจริงๆ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้คุณผู้ชมอยู่ในขบวนไม่ตกขบวนถ้าอยากจะตกขบวนก็ไปดูรายการอื่นนะคะอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ แล้วเขามีเทคนิคของเขาไงเวลาหางเสียงนั้นต้องพูดยาวๆเนิบๆสวัสดีครับท่านผู้โดยสารขณะนี้
ทำไมอ่ะแจ็ค
รถทัวร์ของนครชัยแอร์พร้อมให้บริการท่านทุกเที่ยวบินแล้วอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อันนี้คือประสบการณ์ตรงใช่ไหม
จริงๆเพราะเคยนั่งแล้วนครชัยแอร์เนี่ยผมเคยใช้บริการนะครับทั้ง route ขอนแก่นอุบลราชธานีเชียงใหม่ใช้หมดเขาจะมีเทคนิคแบบนี้ขอท่านผู้โดยสารกรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่าน
อยากได้แบบนี้อยากได้เป็นซาวด์แทร็ก
ฮะ อ๋อเหรอซาวแท็กไหนอ่ะ
แต่ยืด ซาวด์แทร็กจังซี่เด็จังซี่อ่ะ
จังสี่เลยบอก
ได้บอ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้ท่านผู้โดยสารอยู่บนเที่ยวของรถนครชัยแอร์ กันขึ้นพร้อมแล้วรถของเฮาก็สิพร้อมสิออกเดินทาง
พี่ชอบ อุ้ยน่าฮัก
อย่างนี้เหรอ
น่าฮักแค่นออุ้ยเล่นแบบได้เหมือนมากเลยอ่ะเพิ่ง
เหรอไปฟังเข้ามาไปฟังเข้ามาเพิ่งฝึกนี่ลิ้นยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ฝึกใช่ไหมเก่งมาก โอ้สุดยอดอ่ะ
ภาษาอีสานนี่ต้องฝึกนะไม่งั้นไม่เป็นหรอกยาก
มันยากเข้าใจพี่เข้าใจ
จริงๆไม่ค่อยถนัดภาษาอีสาน
พี่เข้าใจได้พี่เข้าใจได้อ่ะเราเริ่มขบวนกันนี่นอกจากเรื่องของคุณเมลิสาวันนี้มีอีกเรื่องหลายเรื่องเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้น่ากลัวมาก
ครับ ใช่ใช่ใช่ เออ ทำไมน่ากลัว
เหตุเกิดที่จีนแจ็คตอนกลางค่ำกลางคืนเผอิญว่ามันมีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเขาถ่ายคลิปได้
อ๋อครับ ฮะ อืม
ในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าระหว่างถ่ายภาพนี่ก็เห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรบนถนนปรากฏว่าจู่ๆเนี่ย
ครับ ใช่ เฮ้ย
ก็มีมอเตอร์ไซค์ลากเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ย
มอเตอร์ไซค์คันนี้
ฮะ
ลากผู้หญิงมานะคะ
อืมเออ
มีขี่กันสองคนใช่ไหมแล้วผู้หญิงคนนี้ถูกลากตามมาเพราะว่าคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่อีกสองคนนั้นน่ะขโมยไปแต่นางใจเด็ดมากมอเตอร์ไซค์ฆ่าใครอย่าแตะ
ฮะ อ่า อืม โอ้ อืม
เกาะมาไม่ยอมตอนนี้ถลอกเถลิงหมดแล้วนะ
โอ้คือรักษามอเตอร์ไซค์ของตัวเองไว้
ล้มไปอย่างนี้ ใช่
แล้วสุดท้ายนี่โจรก็โดนจับใช่ไหมพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
เข้ามาช่วยเหลือก็หายกันไปแต่คลิปที่เห็นก็อย่างเงี้ยคือน่ากลัวนะถ้าเป็นแจ็คแจ็คจะห้อยโหนจนทะยานแบบนี้ไหม
คือเราต้องดูความปลอดภัยเป็นอันดับแรกก่อน้
โอ
เขาชิงรถเราไปก็จริงเราต้องดูว่าเขาขับไปเร็วหรือยังวิ่งตามทันไหมถ้าวิ่งตามไปเขามีอาวุธหรือเปล่า
เฮ้ยพี่
แล้วถูไปตามถนนอย่างนี้
เป็นพี่พี่ไม่เอานะเสียทรงนะเข้าใจไหมพี่อาจจะเสียทรงได้พี่ก็ต้องรักษาของพี่ไว้
เหรอ คือเรื่องนี้เราดูแล้วต้องนึกย้อนมาถึงตัวเราว่าเราสามารถขนาดนี้ไหมถ้าคิดว่ามันจะเป็นอันตรายเนี่ยก็ปล่อยเขาไปเถอะแล้วค่อยแจ้งตำรวจ
ใช่ คือถ้าไม่ใช่จาพนมอย่าทำใช่ไหมล่ะ
อุ้ยมันดูสุ่มเสี่ยงไปจะว่าแจ้งตำรว่จดีกว่า
ใช ถูกต้องถ้าเกิดว่า
ดักแยกหน้าก็ได้
สาวๆบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยสวยด้วยแพทย์เนี่ยซิลิโคนไปหมดนะคะ
อืม ใช่ไหม ไปหมดเลยไปหมดเลยอุตส่าห์ทำมา
เปลืองเงินอีก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ นี่ดูเรื่องอันตรายนะแต่ก็ไปเรื่องนั้นได้ไม่แต่จริงๆอันตรายอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำ
ฮะ อืม เอาเราเรียนแบบแจ้งตำรวจดีที่สุดอันนี้คลิปแรก
ถูก ค่ะ แต่บาเคสที่สองนี่อันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโจรเรื่องภัยๆเหมือนกันแต่พี่ว่าไม่ค่อยจะ
อืม
work นะโจรคนนี้เนี่ย
ทำไมฮะ
ขี้เกียจนิดนึงหรือไม่ก็อาจจะง่วงนอนมากใช่ไหม
อ๋อ ที่เขาไปปล้นเพชรใช่ไหม
ถูก
ปรากฏว่าไปปล้นเพชรแล้วเนี่ยก็ไปนอนหลับอยู่ในบ้านเขาด้วยหลับจนถึงเช้าเลยเอาไปดูสภาพโจรที่นี่นี่คือโจรนะ
โจร
ท่านผู้ชมนี่โจรเขาปล้นเพชรเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปนอนอยู่ในบ้านเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาหนุ่มหัวขโมยเนี่ยแอบย่องเข้าไปขโมยเครื่องเพชรในบ้านเขาแล้วเกิดง่วงนอนกระทันหันหลับมันในบ้านของเหยื่อนั่นแหละนะปลุกก็ไม่ตื่นนะครับ
สบายใจ เออ ไม่
นายดิออนเดวิสวัย 29 ปี
โอ้ยแจ็คก็ไม่พูดชื่อเขาเขาอายเขาเองเขาก็อายทั่วประเทศทั่วโลกแล้ว
เขาเป็นโจรเราต้องพูดชื่อให้เขาประนามเขาว่าเขาทำไม่ดีถูกได้งัดบ้านของเหยื่อนะในเมืองซาราโตซาฟลอริดานี่แหละขโมยเครื่องเพชรขโมยเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าง่วงขึ้นมาแล้วก็นอนลงไปบนเตียงในบ้านของเขาด้วย
ใช่ไหม อ๋อ พี่ว่าคงจะเป็นลักษณะทอเต็มผืนอะไรนะหลับเต็มตื่นอะไรนะสักอย่าง
ด้วยชุดเครื่องนอนสักอย่างหนึ่งนะฮะเอ๊ะมันเครื่องนอนมันน่านอนขนาดนี้
สบายไง เฮ้ยแต่จะหลับลึกขนาดนั้นเพราะว่าพอหลับเสร็จใช่ไหม ถึงเช้านะคะงานนี้มียันเช้าพี่ว่าก่อนที่จะมาเนี่ยอาจจะมี after party อะไรสักอย่างก่อนที่จะมาขโมยเพชรก่อนที่จะขนเพชรไปเนี่ยพอตื่นเช้าขึ้นมา
ทำไมต้องขนเพชรด้วย
ฮะก็เขามาขโมยเขาก็ขนเพชรไป
อ๋อเหรอ
อะแจ็ค
เขายังไม่ได้ขนเพชรเลยเขาแค่วางกองเพชร
นั่นน่ะเพชร อ่ะเขาวางเพชรแจ็คก็พอพี่ค่อยเขวเครียดเลยอะทีนี้พอเช้าใช่ไหม
เป็นกองเพชร ทำไม
แม่บ้านอะก็มาปลุก
เหรอ
เฮ้ยไม่สิ
ไม่แม่บ้านเห็นตกใจ
จะปลุกทำไมต้องเรียกตำรวจตกใจ
นี่ตำรวจมาเขาบอกตำรวจมายังไม่รู้เรื่อง นี่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่านายคนนี้ยังคงหลับสนิทไม่รู้สึกตัวตำรวจก็เลยถ่ายภาพนี้แหละครับไว้ให้เป็นหลักฐานก่อนจะจับกุมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
สอยรู้ว่าอะไร
ควรพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ อันตรายมากนี่เผลอๆนะจะบอกให้นอนอย่างเงี้ยเมื่อวันก่อนมีข่าวที่อะไรนะ
ฮะ ทำไม
มีหญิงสาวร่างใหญ่เข้าไปข่มขืนชำเราผู้ชายที่นอนหลับลึก
โอ้ย
ระวัง
เพราะฉะนั้นนอนหลับนี่ก็ต้องหัดให้รู้สึกตัวไว้ด้วยหัดให้แบบว่าอย่าเป็นคนหลับลึกปลุกยากตื่นช้า
ใช่นะฮะ ใช่ ใช่อันตรายแจ็คระวัง
อันตรายจริงอันตรายจริงไม่แจ็คสะดุ้งตลอด
แจ็คระวัง
เคยโดนแอบถ่ายไปแล้วตอนนอนหลับเนี่ย
ระวังไว้ ไม่รู้ใครใช่
เนอะ
<laughs> ไม่ควรทำกลับมาที่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ้าวเป็นยังไงล่ะประเทศไทย
มาอีกเรื่องหนึ่งวันก่อนเราเพิ่งนำเสนอเรื่องที่ ท่าอากาศยานที่เชียงใหม่
สนามบินเชียงใหม่
วันนี้มีอีกแล้วแต่ว่า
ป่วนอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่อาจจะไม่ปกตินิดหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วก็มีรปภ.
ครับ
เข้าไปจัดการคือรวบตัวคนนั้นไว้
ครับ
เขาบอกว่าอีตาคนนี้พอถูกรวบตัวปุ๊บคลิปอย่างนี้คุณผู้ชมตะโกนไวๆค่ะตะโกนแบบว่าเขาจะฆ่าผมมีคนจะฆ่าผมคุณตำรวจช่วยด้วย
นี่เหรอ คือเหตุที่รปภ.ต้องมารวบเนี่ยเพราะว่าคนนี้เขาตะโกนขึ้นมาก่อนมีอาการคลุ้มคลั่งกลางสนามบินนะสนามบินเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าเขาจะฆ่าผมมีคนจะฆ่าคุณตำรวจช่วยด้วย
ไม่รู้ใครฆ่า
ฝ่ายรปภ.ท่าอากาศยานก็เลยให้ตำรวจเข้ามาแล้วก็เนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเข้ามาควบคุมตัวไว้ก่อนไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลสวนปรุง
สรุปว่าเขาไม่ปกติใช่ไหมก็ขนาดนี้แล้วอะ
เขาบอกว่าต้องไปปรึกษาเรื่องของสุขภาพจิตนิดหนึ่งเพราะว่าอยู่ดีๆมาตะโกนกลางสนามบินเนี่ยมันต้องมีอะไรที่
ต้องตรวจนิดหนึ่ง
มันไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะทำกัน
บางทีเขาอาจจะมีเพื่อนในจินตนาการไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้คนเราก็แบบจินตนาการเยอะอาจจะแบบเฮ้ยคิดแล้วก็เครียดหนัก
แล้วก็มาลุมมัน เหรอ
อาจจะเครียดเรื่องปัญหาบ้านเมืองก็ได้ เรื่องไม่ไม่มี
ฮะ
อะไรไม่มีอะไร
นี่เกิดวันไหนเนี่ยเพราะว่าเพิ่งไปท่าอากาศยานเชียงใหม่มาแต่ไม่เจอนะ
ไม่ใช่แจ็คนะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เรารอดปลอดภัยตรงนี้เราไม่ได้ไปสวนปรุงมา
ไม่ใช่แจ็ค ปลอดภัยนะคะ แล้วก็แต่ว่าคลิปนี้นะก็มีคนแชร์กันเยอะมากเพราะว่ามันก็พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยแต่ว่ารปภ.
อ๋อ ครับ
ก็รวบตัวได้ทันรองเท้านี่ไม่ได้ใส่มาดูสิ
ครับ
ออกจากบ้านมาคงจะวิ่งมาอย่างตกใจอ่ะ
น่าจะไม่ปกติอย่างที่ว่า
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละแจ็ค
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรจะไปตะโกนกลางสนามบินนะครับ
เพราะจะโดนจับได้
ถูก
นะคะให้ไปตะโกนที่อื่นนะคะหรือว่าใส่ปี๊บเก่าเอาก็แล้วกันถ้าจะตะโกนในปี๊บใช่ไหม
คนอื่นจะได้ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะก็สนามบินเชียงใหม่นี่ก็เพิ่งมีเรื่องของปืนพลาสติกที่ขึ้นท่าอากาศยานไปเนี่ย
ใช่ นะคะ ใช
เขาก็ส่งสัยเรื่องมาตรการความปลอดภัยเหมือนกันก็ตรวจสอบให้เข้มงวดก็ดีครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
แต่ไม่ต้องห่วง
นึกถึงว่าถ้าคนคนนี้เขาขึ้นไปบนเที่ยวบินเดียวกับเราทำยังไงอ่ะ
ฮะ
อยู่ดีๆกำลังบินอยู่แล้วเขาตะโกนว่าอ๋อช่วยด้วยช่วยฮะ
แล้วก็ไปกับเขาสิ ฉันคงตกใจกระโดดลงก่อนคนแรกอ่ะเป็นคนขี้ตกใจด้วย
ไม่แล้วแบบแอร์อย่างเงี้ยเขาจะไปจับอยู่ไหมอ่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้มีคนไม่สมประกอบขึ้นมาขอให้ทุกอย่างสงบนะคะดิฉันไปก่อน
ไม่ได้ คว้าถุงอากาศ ถุงออกซิเจนดมก่อน
ทิ้งผู้โดยสารไป
เขาบอกให้สวมให้ตัวเองก่อน
ใช่นะคะอันนี้อันตรายมากนี่มาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องนี้พี่เครียดเลยอ่ะ
ถูก ครับ ทำไมฮะ
วัยฮอร์โมนพี่เครียดมาก
โอ้โหไว้ว้าวุ่นเลยเหรอยังว้าวุ่นอยู่เหรอเจ๊
ใช่ มีสิวนะ เขาบอกมีสิวยังวัยรุ่นอยู่จริง
จริงเหรอแมลงสาบแท้หรือเปล่าสิวเลยขึ้น
ไม่ใช่ ไม่เมนี่เรื่องนี้แจ็คดูไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าทำอะไรอย่างนี้ตอนนี้ถูกแชร์ว่อนเน็ตเลยแล้วเป็นการประจานตัวเองด้วยมีอีกแล้วแล้วก็มีบ่อยมากคลิปเขาไปถ่ายมา
ทำไม ทำไมฮะ ทำไมอ่ะ อ่า ครับ
ไปถ่ายภาพของวัยรุ่นสองคนกำลังนัวเนียแบบส้มตำนัวกันเลย
ไหนอ่ะไหน
เดี๋ยวเนี่ยสักเนี่ย
ยังไม่นัวใช่ไหมอ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่แล้วพลางมาอย่างนี้
แหม เดี๋ยวนะ ทีมงาน
จะเห็นไหม
ก็เซ็นเซอร์ซะไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เนี่ยว่อนเน็ตก็เห็นกันไม่ได้มันเด็กไง
ไม่ เดี๋ยวเรา อธิบายให้ฟังก็ได้อ่ะพี่บ่าวพูดสิเขาทำอะไรตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
หลับตานะคะทุกคนเขาก็จับตรงนั้นเขาก็จับตรงนี้เอามือมาจับเอาปากมาจูบมาลูบมาคันอ้ายแล้วก็ตกใจตื่น
จริงเหรอ เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้เขาตื่นกันอยู่ทั้งสองคนแล้วมันเป็นเวลากลางวันด้วย
ไม่ใช่ ใช่มันน่าเกลียดอะแจ็ค
เขาแนบชิดสนิทกันบนเก้าอี้แนบชิดสนิทกันเขาแนบชิดกันก็พอนะบนเก้าอี้หินอ่อนในบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งนะซึ่งดูแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ลับตาคนแน่นอนทั้งคู่นี้ผลัดกันหอมผลัดกันกอดกันจูบกันนัวเนียไม่รู้ว่าแลกอะไรกันหรือเปล่า
แลกเบอร์แลกเบอร์
อ๋อเหรอไม่ได้แลกอะไรแบบนี้
มา no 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 แลกเบอร์โทร
โอเคจนที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเขาก็มาโพสต์ลงใน Facebook ยูไลท์หรือว่าคลิปเด็ดเนี่ย
ค่ะ
คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะพี่เบาเขาบอกว่ากลุ่มแรกต่อว่าการกระทำของวัยรุ่นทั้งสองคนนี้แม้จะรักกันชอบกันก็ไปแสดงที่มิดชิดหน่อยไม่ควรมาแสดงต่อที่สาธารณะแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยกลุ่มที่2ว่าคนมาถ่ายคลิปครับบอกว่าถ่ายคลิปแบบนี้มันเป็นการประจานกันเกินควรไม่เหมาะสมก็เดินไปเตือนสิไม่ใช่มาถ่ายคลิปไม่ใช่มาแอบแฉคนอื่นทำให้วัยรุ่นทั้งสองคนนี้จะโดนสังคมโจมตี
อ้าว เฮ้ยมันก็
พี่เบาเห็นด้วยกับกลุ่มไหน1หรือ2อ่ะ
พี่ว่าเห็นด้วยกับกลุ่มที่หนึ่ง
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมกลุ่มที่สองเนี่ยคือเคยเห็นกับตาเคยเห็นกับตาเลย
เพราะอะไร อ๋อ
ตรงเนี้ยข้างๆบ้านเราเนี่ย
ตรงไหน สวนสันติ
ฉันชี้ทิศไม่ถูก
สวนสันติอยู่ฝั่งนี้เจ๊
ฉันชี้ทิศไม่ถูก
เขาบอกว่าผู้หญิงเวลาอยู่ในสถานที่ปิดแล้วจะชี้ทิศไม่ถูก
จริงเหรอ
เข้าตามทฤษฎี
เฮ้ยจริงดิอันนี้เพิ่มความรู้ใหม่
ถูก อันนี้จริงๆผู้หญิงเวลาเข้าไปอยู่ในที่ปิดปุ๊บจะงงแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนเป็นปกติของผู้หญิง
ขอบคุณมาก ตายแล้วความรู้ใหม่คุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยไอ้นี่สองคนนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนชุดนักเรียนด้วยเราก็เดินผ่านเราก็จะแบบก็ทำเสียง
คืออิจฉาเขาปะ
ใช่บ้าไม่ใช่ไม่มีโอกาสตอนนั้นไงไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ อ๋อ อืม
พยายามที่จะเตือนสติว่าเฮ้ย
อ๋อ
เห็นนะมีอีป้าเดินอยู่
คือแบบว่าพยายามแล้ว
หยุดก่อน
อย่างนี้ใช่ไหม
จะขากเสลดออกมาเป็นตัวตัวอยู่แล้วมันก็ไม่หยุด
เหรอ อ๋อ
พอไอเด็กผู้ชายมันหันหน้ามาเราก็เงียบสิกลัวมันต่อย
อืม อ๋อ
กลัวสู้ไม่ได้
คือเคยจะไปเตือนอย่างนี้แล้วแต่ก็เห็นว่ามันเป็นอันตรายกับตัวเอง่
ไม่กล้า ใช
จริงๆพูดถึง2กลุ่มนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันก็ไม่สมควรทำทั้งสองอย่างนั่นแหละห่นึ่งคือตัววัยรุ่นเองไม่น่าจะไปกอดจูบพลอดรักกันกลางที่สาธารณะอันนี้ควรจะห้ามเลยอย่างเด็ดขาดสองคนถ่ายคลิปก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรควรถ่ายไม่ควรถ่ายแล้วเห็นว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบางเหตุการณ์ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่สมควรจะไปลงโซเชียลมันก็ไม่สมควรจะไปประจานเขาหรือว่าให้คนอื่นดูด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นทั้งสองกลุ่มก็เตือนกันไว้กลุ่มที่ทำด้วยกลุ่มที่ถ่ายถ่ายยังมีสติหน่อย
ใช อืม อืม ใช่ เออ ค่ะ ใช่
ชั่วโมงนี้มันถ่ายอะไรก็ง่ายหมดถูกไหม
ถูก จริง
มีมือถือติดมือจะถ่ายอะไรก็ได้
แต่ว่ายังไงก็ตามนะแจ็คโดยเฉพาะเด็กๆในข้อหนึ่งในวัยฮอร์โมนร้อนรุ่มเนี่ยถ้าจะทำอะไรเนี่ยให้คิดถึงเพลงนี้เลย
ครับ ว้าวุ่นอยู่ เพลงอะไรครับ
เพลงฮอร์โมนนี่แหละคิดเอาไว้คิดถึงหน้าพ่อแม่เธอเอาไว้พี่ลองแล้วดูฟังเป็นเพลงไหม
ใช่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  คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆไม่ใช่
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ไม่ใช่นะคะก็ต้องนิดนึงอ่ะระวังไว้เรื่องอย่างนี้นี่มัน
อ๋อ ไม่ใช่แล้วคนละเพลง
ไม่งามเพราะว่าเวลาเขาด่าเนี่ยเขาไม่ด่าแค่หนูนะคะเขาด่าถึงพ่อแม่ปู่ย่าอาจารย์ลูกเง่าเราก็ใครโอ้ยลากกันมาเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมด
เขาด่าพ่อแม่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรจะทำในที่ลับ
ถูกต้องอย่าทำให้ใครเห็นอ่ะถ้าไปทำอย่างนั้นในที่อยากทำในที่เราโหถ่ายแล้วก็ไม่ผิดไปเล่นเกมนี้เลย
ถูก เล่นเกมอะไร
เหมาะกับหนุ่มๆทั้งหลายเป็นนักรักและโอตะกุ
หู ข่าววันนี้เรามีแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยเนาะไหนไปดูสิเอา
ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะคุณผู้ชมไปดูอาภาพมานี่
ไหน ไหนเกมอะไรเอา
เป็นเกมที่
ไหน แล้วมันลามกตรงไหนอะ
หนุ่มๆอ่ะเธอดูนะนี่อะไร
ไหนอุ้ย ไม่ใช่แล้วนี่เล่นเกมก็เล่นไปสิแล้วนี่อะไร
อะไร นั่นคือเกม
เฮ้ย
มันคือเก
ยังไง
ม คนญี่ปุ่นเขาผลิตเกมขึ้นมาใหม่ไม่มีชาติใดในโลกที่จะคิดอะไรได้แบบนี้อีกแล้ว
ว่าแล้วว่าต้องเป็นญี่ปุ่น
เขาจะใส่ไอ้แว่นตาสามมิติที่ใส่ครอบตาอยู่ซึ่งจะเสมือนจริงมาก
อ่า เหรอ อืม
แล้วทีนี้เนี่ยก็เป็นเกมคือจับนมจับหน้าอกเนี่ย
อืม อ่า
นะแล้วก็พอจับปิ๊บปิ๊บไอตัวการ์ตูนในจอก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โดนจับจริงๆ
นี่ไงมันก็แบบว่าเฮ้ยอย่ามาจับฉันโอ้ไม่ได้นะขัดขืนนิดนึง
ใช่ แต่ว่าเฮ้ยใครจะเล่นถามหน่อย
เฮ้ย นี่ไงคนเล่นเยอะแยะ
ช่างภาพเราตอนนี้หันไปดูจอเต็มๆและยิ้มตอนนี้น้ำตาน้ำหูไหลแล้ว
ทำไม ไม่อิจฉาคนญี่ปุ่น
บอกว่า จะสั่งมาเล่น
ไม่เมื่อไหร่เกมจะมาถึงเมืองไทย
ใช่รอก่อนนะน้องใจเย็นๆและนอกจากอีจับหน้าอกนะจ๊ะ
ทำไม มีมากกว่านั้นอีกเหรอ
มีอันนี้
อะไร
ก็เหมือนกันให้จินตนาการ
ทำอะไร
ว่านอนบนตัก
ไหน เฮ้ย
นี่จริงๆ
คือมันเป็น
โอตะกุไหมล่ะ
พอใส่แว่นเข้าไปแล้วมันจะมีภาพเสมือนขึ้นมา
ใช่แล้วก็พูดอันนี้ชิกาไอ้ตาจิอิตาโอโตติอะไรกันไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย อันนี้ อะไรอีไตอะไรนะ
ปาก็ฟังเขามาแล้วก็นอนตักนี่
เฮ้ยคิดได้เนาะ
แต่ฉันจะบอกนะมันมีอะไรมากกว่านี้แต่เอามาเปิดเผยแล้วมันดูทุเรศอ่ะ
ทำไม จริงเหรอ คือท่านผู้ชมครับเห็นแค่จับนมกับเห็นแค่ไปนอนบนต้นขาแค่นี้มันก็เกินเหตุแล้วล่ะ
ใช
จริงๆมัน่มีมากกว่านี้แต่ว่าเราไม่สามารถนำมาออกรายการของเราได้จริงๆอันนี้เรามาเล่นเอง
แต่ว่า ท่านชายทั้งหลาย
ทำไมฮะ
อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีออกวางขาย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้อันนี้เป็นการทดลองเล่นครั้งแรกในงานนิทรรศการเกมเอสในเมืองนาโกย่าของญี่ปุ่น
อ๋อ ครับก็รอกันสิฮะทีนี้
ก็รอกันสิคะนะฮะ
รอกันสิครับ
ค่ะ ต้องรอใช่ไหม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราระบายกับของจริงไม่ได้เราต้องไประบายกับเกมแต่ถ้าพัฒนาเกมมาในแนวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาเชิงสร้างสรรค์หรือว่าจะพัฒนาคนให้หมกมุ่น
แม่ สร้างสรรค์สิ
สร้างสรรค์ยังไง
ระบายคนละอัดอั้น
อ๋อ
มันก็ต้องอย่างนี้อย่างน้อยมีลูกค้าคนนึงแล้วช่างภาพเนี่ยตากล้องเนี่ยเห็นไหมมันมองไม่มองเราเลยเนี่ยมันมองแต่ภาพเนี่ยคนนึงละขายได้แน่ๆอ่ะใช่ไหมเอาจบเบรกกันเถอะแจ๊ค
เฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมืองไทยเอาพักก่อนพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องมาต่ออีกเป็นเรื่องหื่นอีกแล้วเหรอวันนี้ข่าวหื่นทั้งนั้นเลย
ค่ะ ไม่ใช่
ทำไม
มันเป็นประเด็นมันเป็นประเด็น
อ๋อ อ้าวดูรายการของเราไม่ตกขบวนแน่นอนไม่อยากตกขบวนต้องดูไม่ตกขบวนพักสักครู่ครับ
ค่ะ